อยู่เฉยๆยังไม่ได้เลยครับ
อยู่เฉยๆ <laughs> คือไม่รู้จะอยู่ท่าไหนดีจะทำอะไรยังไงดีจะยืนจะนั่งจะนอนยังไงไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไม่ทราบว่า มีโรคประจำตัวอะไรไหม
เป็นโรคกระเพาะอาหาร
โรคกระเพาะอาหาร
เป็นมา10 ปีตอนนั้น
ครับ
ก็ มันก็คุณพ่อผมเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นหมอด้วยเขาก็ให้ยาโรคกระเพาะที่ดีที่สุดเบิกจากนอกมาเลย
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งเขาเบิกฟรีไงเขาเป็นราชการเงี้ย กินชุดเดียวยังไงก็หายเรากินไปสองชุดไม่หาย เออ
คือคนอื่นกินยังไงก็หายชุดเดียวก็หาย
ยังไงก็หาย ใช่เพราะชุดหนึ่งมันแพงมากละชุดหนึ่งรู้สึกว่าจะหลักหมื่นมั้งถ้าซื้อเอง
แผงเดียวหลักหมื่นโอ้โห
ใช่ ชุดหนึ่งอะต่อชุดไม่รู้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเออแต่เรากิน
อ๋อเป็นชุดมีหลายขนาดเลยไหมครับมีหลายอย่าง
ใช่ใช่คือยังไงก็เออมันคือสุดยอดสุดของโลกแล้วอะเรากินไปสองชุดไม่หาย
ถ้าเกิดใครที่เป็นโรคกระเพาะอยู่กินนิดเดียวปวดกินมากปวดกินผิดเวลาปวดแสบอาการโรคกระเพาะเป็นไงปวดหรือแสบครับ
ก็ทั้งสองอย่างเลยบางทีถ้ามันหนักมากมันเหมือนกับมันกระเพาะอาหารมันบิดเลยอ่ะมันจะทรมานมาก
ทั้งสองอย่าง
เออเรา
ถึงกับทำงานไม่ได้เลยหรือเปล่าครับ
อยู่เฉยๆยังไม่ได้เลยครับ
อยู่เฉยๆ <laughs> คือไม่รู้จะอยู่ท่าไหนดีจะทำอะไรยังไงดีจะยืนจะนั่งจะนอนยังไงไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นวันแรกที่ผมเป็น vegetarian เนาะก็เป็นเรื่องของ
ครับ
animal rights มากกว่า
อย่างนี้พอจะพูดได้ไหมว่าคุณจรว่าคุณจร เป็น vegetarian เป็น vegan จาก animal rights คือแบบสงสารสัตว์แต่ว่าก็ได้ผลพลอยได้เรื่องสุขภาพ
ครับ เป็นผลพลอยได้ใช่
ไอ้เรื่องโรคกระเพาะที่เป็นหนักมากๆเข้าขั้นซีเวียเลยนะซีเวียที่อันนี้
ครับ
<laughs> แล้วก็แบบดีขึ้นถึงหายไหมครับตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นโรคกระเพาะ
อืม หายหายหาย หายผมไม่กินข้าวทั้งวันผมยังไม่ปวดอะไรเลย
อยู่ไหม ไม่ปวดอะไรเลย
<laughs> หายเลยเออ
แล้วแบบท้องอืดอะไรไหมครับ
ไม่มีเลย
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 ที่ถามเนี่ยเพราะว่าแฟนคลับโค้ชแบงค์หลายคนท้องอืดเวลาหันมากินถั่ว
อืม
ไม่ทราบว่ากินถั่วต้มหรือว่าเป็นพวกซอยอะไรอย่างเงี้ย
กินถั่วดิบถั่วต้มถั่วทอดไม่ไม่
ท้องอืดไหมครับ ไม่อืดเลยใช่ไหมครับ
ไม่
อาจจะว่ามีแบคทีเรียในกระเพาะเยอะ <laughs> โอเค
แล้วมันเราก็มาศึกษาภายหลังคือไม่ใช่โรคกระเพาะในคนที่เป็นกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยถ้ามากินแบบเนี้ยก็หายหมดหมดเลยอะไรที่เกี่ยวกับน้ำกรดของกระเพาะอาหารเนี่ยมัน
ครับ น้ำกรดของกระเพาะอาหาร
หายหมดเลย ใช่
ใครที่เป็นกรดไหลย้อนด้วยนะครับอันนี้เหมาะสมสำหรับคุณเลยแต่ว่าคุณจรมั่นใจใช่ไหมครับว่าเป็นกระเพาะอาหารไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนเพราะว่า2อาการนี้มันเป็น2โรคนะครับที่ไม่เหมือนกัน
ผมไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนผม
ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนคือมั่นใจเลย
เป็นโรคกระเพาะอาหารใช่
คนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับสามารถเอาคุณจรเป็นตัวอย่างได้แล้วก็ทานเนื้อนมไข่น้อยลงอาจจะบรรเทาอาการคุณได้ด้วยนะครับ
ครับ